ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะเอ่อมาสอนเพื่อนๆใช้ตัว Tradercasa นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในการทำ backtesting นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเป็นเทรดเดอร์เนาะหรือพยายามที่จะทดสอบกลยุทธ์ของตัวเองในการสอบพวกตัวที่เป็น prop firm นะครับ หรือพวกสอบกองทุนต่างๆเนาะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนตั้งแต่step การตัวทำการล็อกอินเลยนะครับ แต่ตัว step การล็อกอินเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ก่อนอื่นเพื่อนๆก็สามารถเข้าได้จากตัว Tradercasa นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ หรือพิมพ์ใน Google ก็สามารถที่จะเข้าได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่การทำ sign in นะ อันนี้ผมจะไม่ใช่ ผมจะไม่ได้ใช้ sign up เนาะ เพราะว่าผมมีตัวที่จะใช้กับผูกกับตัว Google นะครับ <coughs> ก็ขั้นตอนในการใช้งานของผมก็ไม่มีอะไรมากเลย ผมก็จะ sign in กับตัวที่เป็นตัว Gmail ของเรานะครับ หรือตัว Google เนาะ ก็กดเข้าไปเลย โอเค ในหน้า dashboard เนี่ยครับ สิ่งที่มันจะโชว์ให้เราเห็นเนาะ ก็จะมีในส่วนของแท็บด้านซ้ายเนาะที่เป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น dashboard นะครับ ในหน้านี้ก็จะบอกว่าตัว strategy ของเราหรือตัวหน้าเทรดของเราที่เราได้เปิดไว้เนี่ย ตัวไหนมีผลตอบแทนดีที่สุดนะครับ แล้วก็win rate ของแต่ละกลยุทธ์ที่เราใช้ทดสอบอะมีอยู่มีอัตรา win rate อยู่ที่เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เนาะ ส่วนด้านล่างเนี่ยต้องเป็นในกรณีของการที่เราใช้ตัว Pro version นะครับ แต่ตอนนี้เราจะเป็นตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ก็จะไม่ได้มีฟังก์ชันตรงนี้เนาะ แต่ผมคิดว่าในส่วนของคนที่ต้องการจะ test ระบบธรรมดาเนาะ เท่านี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค ถัดมาจะเป็นในส่วนของ Analytics เนาะ Analytics นี่ก็จะบอกตัว stat ของเรานะครับ ว่าในหน้าเทรดของเราที่เราได้ทำการ test เนี่ย มันมี Account Balance อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ จะเห็นว่าตรงนี้ของผมมีอยู่ ห้าพันหกร้อย เนาะ ผมเริ่มต้นที่ ห้าพัน เนาะ ถัดมาก็จะเป็น net profit นะครับ ก็คือกำไรที่เราทำได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีอัตราการเติบโตอยู่ที่ สิบสองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์นะครับ win rate อยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปดหก นะครับ อัตรา average profit loss ก็อยู่ที่ สิบสอง ดอลลาร์นะครับ โอเค ในด้านนี้ก็จะโชว์อัตราการเติบโตของพอร์ตเรานะครับ เปรียบเทียบในกราฟช่วงเวลาให้เราเห็น ด้านนี้ก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเคยเคยกดไปนะครับ หรือทำการทดสอบตัวกลยุทธ์ของเรา โอเค อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลองทำการสร้างตัวที่เรียกว่าเป็นหน้า backtest ของเราใหม่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะมากดได้ที่ตรงคำว่า backtest ตรงนี้เนาะ อยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็กดที่คำว่า new session ตรงนี้ปึ๊บ โอเค เราก็ตั้งชื่อ session เนาะ เดี๋ยวผมจะใช้คำว่า ไอ ซี ที model แล้วกัน เอาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไอ ซี ที model แต่เป็น part สองนะ โอเค ครั้งนี้ผมจะใช้ไซส์ของ balance อยู่ที่ หมื่น นะครับ แล้วก็คู่จะเป็น major หลัก Euro ยู เอส ดี นะครับ ช่วงเวลาที่ใช้ backtest นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สักเอ่อใช้สัก สอง เดือน ไม่สิ เอาตั้งแต่เดือนสองเอาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ เดือนมกราแล้วกัน โอเค ตรงนี้ก็อาจจะเป็น detail ที่เราสามารถใส่เพิ่มเติมได้เนาะ แต่ในตรงนี้ผมจะไม่ได้ใส่อะไรนะ ผมจะเริ่มด้วยข้อมูลเพียงเท่านี้เนาะ อันดับแรกก็จะเป็น session name ไอ ซี ที model สองพันยี่สิบสอง หนึ่ง year นะครับ part สอง นะครับ แล้วก็ start start ด้วย balance ที่ หมื่น ดอลลาร์นะครับ คู่ที่เราจะใช้ในการทดสอบจะเป็น Euro ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็ช่วงวันที่ที่เราจะให้เริ่มในการเข้าไปทดสอบจะอยู่ที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โอเค กด save ได้เลยปึ๊บโอเค เราจะได้ตัวนี้มาเนาะทำการกดเข้าเล่นตรงนี้เนาะ ด้านซ้ายก็คือตรงไปตรงมาเนาะ เป็นการทำการลบตัว session ทิ้งนะครับ โอเค โอเคครับ จะมาถึงหน้านี้เนาะ ข้อดีของตัว Tradercasa เนี่ย มันก็อย่างที่ผมบอกเนาะ คือมันค่อนข้างที่จะ user friendly สำหรับใครก็ตามที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะใช้ตัว Trading View ในการเทรดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ตัว Tradercasa เนี่ย พวกเครื่องไม้เครื่องมือ หรือหน้า user interface ทุกอย่างนะครับ ก็จะใกล้เคียงกันกับตัว Trading View นะครับ ส่วนลักษณะการเปิดออเดอร์นะครับทำยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ไปตามกลยุทธ์ของผมนะครับ อาจจะไม่ได้แม่นยำอะไรมาก แต่ก็ใช้เพื่อทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค ตอนนี้ balance size เราอยู่ที่ หมื่น เนาะ ตามที่เราได้กำหนดไว้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัว time zone ให้เป็น New York time zone นะครับ โอเค แล้วก็ขออนุญาตปรับไปที่ หนึ่ง hour นะครับ ขั้นตอนการปรับ time frame ก็สามารถทำได้ง่ายๆ เหมือนกับในตัวของ TradingView นะครับ โอเค เดี๋ยวต่อมาผมจะวิเคราะห์คร่าวๆเนาะ เดี๋ยวผมจะไปที่ช่วงเวลา เจ็ด เอ เอ็ม นะครับ เจ็ดนาฬิกาเนาะของ New York Session นะครับ เพราะว่ากลยุทธ์ที่ผมใช้จะเป็นในช่วงของ New York Kill Zone เนาะ โอเค โอเค อ๋อ โอเคตะกี้ลืมอธิบายเนาะ ตัว ตัว time time bar ตรงนี้เนาะ เราสามารถที่จะปรับช่วงเวลาในการที่จะขยับขึ้นลงของแท่งเทียนนะครับ ในความหมายก็คืออันนี้ผมปรับไปที่ หนึ่ง เอช เนาะ จะสัง จะสังเกตว่า หนึ่ง เอช ตรงนี้หนึ่งหรือ หนึ่ง ชั่วโมงตรงนี้จะสัมพันธ์กับ time frame ที่เราใช้ดูเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมกดขยับหนึ่ง หนึ่งครั้งเนี่ย ตัวแท่งเทียนก็จะขยับ หนึ่ง บาร์เลยเหมือนกันนะครับ แล้วการกดตรงนี้ก็จะเป็นการเหมือนปล่อยให้มันทำงานไปโดยอัตโนมัตินะครับ โอเค ในอีกความหมายคือกดเพื่อให้มันเล่นต่อเนื่อง อันนี้กดเพื่อที่จะให้มันขยับแค่หนึ่ง หนึ่งแท่งเทียนเท่านั้นเนาะ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวกลับมา ผมจะลองวิเคราะห์แล้วก็เปิดออเดอร์ดู โอเค เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ไปเลยแล้วกันเนาะ มองว่าตรงนี้เป็น เอ่อ เป็น equal high นะครับ โอเค แล้วก็ เอ๊ะ ตรงนี้มีอะไรวะ ตรงนี้มี เอฟ วี จี เนาะ อาจจะไม่ได้แม่นยำมากนะครับ แต่อันนี้เป็นเพื่อการ เอ่อ แสดงให้เพื่อนๆดูถึงลักษณะของการใช้งานเนาะ จะเห็นว่าพวกเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมีค่อนข้างครบถ้วนเป็นไปตามที่ TradingView มีเนาะ โอเค ก็สามารถที่จะมาวิเคราะห์กันในนี้ได้เลย โอเค ผมจะมองว่าตรงนี้เป็นโซน เอฟ วี จี ของหนึ่งชั่วโมงเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นผมคาดหวังว่าออเดอร์จะวิ่งกลับไปในลักษณะนี้เนาะ แต่ก็ต้องอาจจะต้องดูว่ามี pattern กลับตัวเป็นไปในลักษณะของโมเดล สองพันยี่สิบสอง หรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะลงมา sweep ตรงนี้เนาะ แต่เบื้องต้นถ้ามี pattern กลับตัวผมก็จะเล่นเลย โอเค ตรงนี้ก็มี เอฟ วี จี เนาะ เป็นในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราย่อย time frame ไปดูกันอีกนะ โอเค ต่อมาผมก็จะปรับตัว time frame ให้สอดคล้องกันในลักษณะของ time frame ที่เราใช้ดูเนาะกับ time frame ที่เราต้องการจะให้แท่งเทียนเล่นนะ โอเค แล้วลองกดดู เพื่อหา pattern ที่เราสนใจ ตอนนี้ราคาวิ่งออกตัว เอฟ วี จี หนึ่งชั่วโมงของเราไปแล้ว แล้วก็ต้องรอดูว่าจะขึ้นไปได้ไหม โอเค ผมมองว่าตรงนี้อาจจะทำ equal high นะใน time frame ของ หนึ่ง นาที ซึ่งมองเป็นจุดที่เป็น liquidity นะปึ๊บ โอเค ตรงนี้เป็น invert เอฟ วี จี มองว่าโซนตรงนี้มีนัยสำคัญนะ แต่ก็อาจจะไม่ถูกก็ได้ <laughs> ฮ่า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 ไม่เป็นไร ลองดู โอเค ค่อนข้าง มีสัญญาณน่าเล่นนะ ผมจะทำอย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็วางออเดอร์ไป ลักษณะการเปิดก็เราจำเป็นที่ต้องวางตัวที่เป็น risk reward ratio ก่อนนะครับ ในลักษณะนี้ผมต้องการที่จะเปิด long เนาะ ผมก็จะใช้ตัว long position นะครับ ซึ่งสามารถจะหาได้จากช่วงตรงนี้เนาะ long position สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดดาว และอยากได้ให้มันออกมาเป็น favorite bar แบบผมก็สามารถที่จะติ๊กตรงนี้ได้เนาะ อย่างนี้ผมติ๊กไว้ละโอเค โอเค หลังจากที่เราวางตัว long position ไว้แบบนี้เรียบร้อยเนาะ อันนี้คือจุด stop loss อันนี้คือจุด profit target ที่ผมคาดหวังเนาะ ซึ่ง อาร์ อาร์ ก็อยู่ที่ สองจุดสี่สี่ นะ โอเค เดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้ออเดอร์นี้ไหม ซึ่งผมจะหวังให้มันลงมาทดสอบที่ตัว เอฟ วี จี ตรงนี้เนาะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ ก้อนนี้ทั้งก้อนอาจจะหลอกผมแล้วก็ลงมา test อีกก็ได้นะครับ ซึ่งลองดูนะ ก็ลงมาที่ หกสิบ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วเนาะ ก็ถือว่าเป็น discount zone นะ โอเค อ่ะ ลองดูกัน อาจจะแตกก็ได้นะครับ กดไปที่ long position เนาะ แล้วก็มาที่คำว่า open position ปุ๊บ แล้วก็กด place trade นะครับ โอเค ถ้าออเดอร์ขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ แสดงว่าออเดอร์ที่เราวางไว้เนี่ย ได้แล้ว ต่อมาก็มาลุ้นว่าออเดอร์ที่เราวางเนี่ยจะติดหรือเปล่านะครับ ติดในลักษณะที่ลงมาที่ราคาที่เราทำการ limit buy หรือเปล่านั่นเองนะครับ อ่ะ ลองดู อ่ะ limit buy นะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็ทำการกลับตัวขึ้นไป ดูว่าจะ ที พี หรือเปล่านะ มานี่ อ่ะ ที พี เนาะ โอเค ก็ถ้า ที พี แบบนี้เนาะ ก็สามารถที่จะดูกำไรได้โดยการที่เรายกตัวหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมา ก็จะเห็นออเดอร์ที่เราทำการเล่นไปเมื่อล่าสุดนะครับ โอเค จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ stop loss อยู่ที่เท่าไหร่ entry ที่เท่าไหร่ position เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ profit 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 loss ที่เราทำได้เป็นยังไงนะครับ โอเค ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองอีกสัก สองสาม ออเดอร์ให้เพื่อนๆดูนะ โอเค แล้วผมได้ position ตรงนี้ปุ๊บ ผมขออนุญาตย่อยไป เพื่อที่จะดู อ่ะ จริงๆ ตรงนี้มองว่าเป็น market structure shift ก็ได้นะ แต่ตรงนี้ไม่รู้สิ พอเราไม่รู้ก็ไม่เป็นไรก็กดกดไป อ่ะ ราคาลงมานะครับ ราคาลงมาตรงนี้อาจจะเป็นแค่การเคลียร์ liquidity หรือเปล่า แล้วก็ลงต่อนะครับ ไม่รู้ ไม่รู้เลย ก็เทรดไป แต่ผมจะเทรดแค่อยู่ในช่วงที่เป็น New York Kill Zone เท่านั้นนะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้ก็คือหลุด New York Kill Zone ไปแล้ว ผมก็จะไม่เล่นนะครับ ผมก็จะขยับไปที่ New York Session ของวันต่อไปนะครับ ก็คือช่วงนี้เนาะ ปึ๊บ เอ๊ะ ผมเลยป่าวะ อ๋อ ไม่เลยเนาะ โอเค เราปรับ time frame เหมือนเดิม เป็น หนึ่ง H แล้วเนาะ ปรับตัวที่ใช้ control เวลานะ ไปเรื่อยเลย โอเค อ่ะ กลับมาตรงนี้เนาะ ตรงนี้ผมมองว่ายังไงนะมาดู โอเค อืม ตรงนี้มี เอฟ วี จี อยู่เนาะ ปึ๊บ เอฟ วี จี ของ เอ็ม สิบห้า เนาะ เดี๋ยวหา bias กันในตัว time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วกัน โอเค bias ก็อาจจะเป็นลักษณะของการน่าจะขึ้นเนาะ เพราะว่าตรงนี้มี เอฟ วี จี อยู่ แล้วตรงนี้ liquidity นี่ถูกทำลายไปแล้ว ก็จะหาแบบนี้เลยเนาะ ง่ายๆแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวลองดูว่าใน สิบห้า นาที มีสัญญาณอะไรให้เราเล่นไหม หรือใน ห้า นาทีนะครับ อ่ะ ผมมองตรงนี้เป็น equal high นะ แบบนี้นะ ตรงนี้อาจจะเป็น equal high นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันว่ามีนัยยะอะไรหรือเปล่า ตรงนี้มันจะเป็น invert เอฟ วี จี เนาะ แต่ถ้ามีการทำลายตรงนี้ผมอาจจะมอง มองว่าอาจจะเป็นแบบนี้ โอเค ไม่แน่ อ่ะ ลองดู ลองดูครับ อืม ทำลายไปเรียบร้อยนะ ต้อง entry ตรงนี้นะจริงๆ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันในหนึ่ง อืม มันไม่มีโซนอะไรวะ เดี๋ยวผมจะไปใช้การเข้า entry อีกแบบหนึ่งนะครับ หรือการเข้าแบบ โอ ที อี เนาะ หรือที่เข้าในลักษณะของโซนที่เป็นพรีเมียมนะครับ แต่ผมจะเข้าที่ ศูนย์จุดหกแปด เลยแล้วกัน แล้วก็วาง ที พี ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะ เพราะทำไมถึงเลือกใช้ตรงนี้ก็เพราะว่าเออผมหา liquidity ซึ่งเป็นเป้าของการทำ ที พี ไม่เจอ <coughs> แต่ไม่เป็นไร อันนี้เป็นการ test ให้เพื่อนๆเห็นในการใช้โปรแกรมนะใช่โอเค อ่ะ ลองดู ได้ออเดอร์ไหมอ่ะ ได้ออเดอร์เนาะ อ่ะ ผมลืมปรับให้มันเป็นหนึ่ง หนึ่งนาทีนะเมื่อกี้ไปใช้ ห้า นาที ไม่เป็นไร อ่ะ ได้ออเดอร์มา ดูว่าจะ ที พี หรือเปล่า อ่ะ ที พี นะครับ โอเค โอเค ก็ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ตัวโปรแกรม Backtest Tradercasa นะครับ ซึ่งตอนนี้เวอร์ชันที่ผมใช้อ่ะมันเป็นตัวฟรีนะครับ แต่เป็นตัวฟรีที่มีลักษณะของการจ่ายเพื่อตัดโฆษณานะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้าไปใช้อ่ะอาจจะเจอโฆษณาระหว่างที่ทำการ Backtest เนาะ ก็ผมเลือกที่จะจ่าย สาม เหรียญเนาะประมาณร้อยตกร้อยร้อยกว่าบาทอะประมาณนี้เพื่อที่จะไม่ให้มีโฆษณานะครับ แล้วก็สามารถ backtest ได้ ซึ่งจะแตกต่างจากค่ายอื่นที่อาจจะเป็นพวก เอฟ เอ็กซ์ Replay อะไรอย่างนี้เนาะที่ต้องจ่ายเดือนละเป็นพันเพื่อที่จะ backtest นะครับ ผมก็เลยเลือกตัวนี้เพราะว่าคิดว่าประหยัดมากกว่านะครับ ก็น่าจะเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะก็เดี๋ยวพาไปดูว่าอ๋อลืมอีกฟังก์ชันหนึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเซฟตัว layout ที่ทำการ drawing ไว้ได้ทั้งหมดเนาะว่าเราเข้าด้วยเงื่อนไขอะไรเราวิเคราะห์อะไรแบบไหนอะไรเงี้ยครับโอเคโอเคครับผมจะกดออก exit session ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บตัวตัวนี้มันก็ควรจะมาขึ้นเนาะว่า profit ล่าสุดของเราเป็นเท่าไหร่อ่ะแบบนี้เนาะ analytics ดูเลือกนะครับ part สองเนาะโอ้ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็นไงเทรดแค่สองไม้นะโอเคก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปเริ่มต้นนะครับในการทำตัว Trading Series ของผมต่อไปผมก็จะเริ่มทำมาแชร์เพื่อนๆถึงเทคนิคการทำ backtest มากขึ้น แล้วก็อาจจะมีไลฟ์ในการทำ backtest นะครับ อาจจะเป็นช่วงหัวค่ำก็ทำการ backtest ไปในระหว่างที่เทรดจริงไปด้วยใน New York Session นะครับ ประมาณนั้นนะครับ หรืออาจจะเป็นช่วง London Session นะครับ ก็ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามไปด้วยนะ ก็ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ Be safe.